เนี่ย เออโดนไปโดน เรื่องหัวไปเรื่องหัวเรื่องเลยนี่ เออ โดนไปโดน ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล
เนี่ยมึงบอกมาดิมึงบอกมาดู stream กูดิ
ไปอยู่ที่ไหนเจอฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลไม่ไม่รับ
บอกมาดู stream กู บอกดู stream กู บอกมาดู stream กู
บอกเอ้ย ตีมันอะตีมันเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลแว็กเกอร์ไปอยู่ที่ไหนเจอฮัลโหลฮัลโหลเล่นแง่แล้วเล่นแง่
เนี่ยมึงบอกมาดิมึงบอกมาดู stream กูดิ บอกมาดู stream กู บอกดู stream กู บอกดู stream กู
บอกเอ้ย ถามมันตีมันอะรู้ตีมันกูนั่งข้างมันกูรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันเอามือบังไว้
เนี่ยมึงบอกมาดิ บอก ดิ
เล่นแง่แล้วเล่นแง่
บอกดู stream กู บอกดู stream กู บอกดู stream กู
เตรียมกดด่าถามมันตีมันอะรู้ตีมันกูนั่งข้างมันกูรู้ว่ามันอยู่ตรงไหนมันเอามือบังไว้
กูบังไว้
เออเอฟแฟนคลับปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเกย์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมีดุนปะเนี่ยมีดุนแล้วมึงมีจิ๋มเนี่ย พี่ดิตัวเกิร์สปอนเซอร์สองขวด
กูบังไว้
เอฟแฟนคลับปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงเป็นเกย์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงมีดุนปะเนี่ยมีดุนแล้วมึงมีจิ๋มเนี่ย พี่ดิตัวเกิร์สปอนเซอร์สองขวดเนี่ย
ลงมาก่อนดิ
เกย์ปะเนี่ยไอ้เหี้ยมึงดุนปะเนี่ยมีดุนแล้วมึงมีจิ๋มเนี่ย
ออกเสื้อมาเลยแล้วก็ดิดออกก็มาก่อนมา
เออ เอ้ยกูบอกเซิร์ฟกูบอกเซิร์ฟฟังฟังฟัง
ลงมาก่อนดิ
สามคนมึงจากก็บอกพี่ไปแบ่งกันปะเนี่ยหรือว่ามึงจะโลภเนี่ย เออไปแบ่งมาเนี่ย
เสื้อมาเลยแล้วก็ดิดออกก็มาก่อน
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟเอ้ยกูบอกเอ้ยกูของจริงเซิร์ฟสิบห้าเซิร์ฟสิบห้า
ลงมาก่อนดิ
สามคนมึงจากก็บอกพี่ไปแบ่งกันเนี่ยหรือว่ามึงจะโลภเนี่ย เออไปแบ่งมาเนี่ย
เสื้อมาเลยแล้วก็ดิดออกก็มาก่อน
เซิร์ฟเซิร์ฟเซิร์ฟ เอ้ยกูของจริงเซิร์ฟสิบห้าเซิร์ฟสิบห้า สามคนมึงจากบอกพี่แบ่งกันเนี่ย
อืม
มึงอยู่ไม่บอกดิ กูอ่ะ มึงอยู่ไม่บอกดิ กูมาก่อนกูได้ก่อน กูบอกอย่างนี้เลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว ไหนอ่ะโอ้โหไหนบอกให้อ่ะ เนี่ยเก็บได้ก็บอกเดียวเองเนี่ยโอ้โหดูดิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว
ไหนบอกกูถอดเกาะเลยเนี่ย เฮ้ยอีกก็บอกว่ากูถอดเกาะแล้วเนี่ย เดี๋ยวเร็วกูจะไปแจก
กูมาก่อนกูมาก่อน
กูได้ก่อน
กูจะไปกูจะไปแจกเพื่อนคนละกระบอกเนี่ย
กูมาก่อนไงกูของจริง
กู FC เน่งอ่ะเน่งเขาอุตส่าห์จะให้กูเนี่ย
เฮ้ย
กูเกลียนไง
กูโกงไง
โกงไง
กูตำนานเนี่ย
เน่งแล้วเน่งมาแล้วเน่งเน่งมาเร็วมาเร็ว
อยู่กูเนี่ยมากูบอกกูมาก่อนไง
เน่ง
ไม่มีในตัวไม่มีดู stream เลยไม่มีทิ้งไปแล้วทิ้งไปแล้ว
เน่ง เร็วเร็วเน่ง
ไปแล้ว
ไอ้นิ้วนิ้วมาเอาดิ
นี่
นี่เมาเมาไอ้
นิวนิวเมา
เมาเมา
เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่กูมาก่อนกูมาก่อนกูก็ได้ก่อนดิ
stream เลยไม่มีทิ้งไปแล้ว
กูมาก่อนกูก็ได้ก่อนถูกนี่ผิดตรงไหนวะ อะไรเนี่ย
ไอ้นิ้วนิ้วมาเอาดิ
นี่เมาเมาไอ้ นิวเมาเมา
เน่งแล้วเน่งไงไง เน่งมาเร็วอ่าน่าจะไป วี เอส เอ็น หนึ่งไปเร็วเร็วเน่ง เน่งแล้วเน่งไงไง เน่งเร็ว
เฮ้ยกูกูมาก่อนไงกูมาก่อนมาก่อนไง วันนี้พวกมึงมีสองคน เฮ้ยไอ้คนอ่ะคน เออไอ้พวกมึง ช้าไป ช้าไป เนี่ยกูมาก่อนไงกูมาเฮ้ยมึงมาช้าไปไง วันนี้พวกมึงมี
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เฮ้ยไอ้คนอ่ะ กูไงกู